สวัสดีจ้า สบายดีพี่น้อง ยังคือเข้าครัวมื้อนี้เหรอ ทำกับข้าวต้อนรับใครหรือเปล่าคะ
นี่ดอก นี่ดอก
โอ้โห มีผู้ชกผู้ชายมานี่เป็นแม่ครัวขึ้นมาทันทีเลยนะ
จ้า
เป็นแม่สี่เรือนขึ้นมาทันทีเลยนะ ต้องมีการกัดเกิดขึ้นในวันนี้พี่น้องรอติดตามตอนต่อไปนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวพวกผีๆมาก็ต้องมีการกัดเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ
กัดมันกัดนางอัมมาลา นางระบายละเครื่องผิว
<laughs> อันนี้เป็นกุ้งค่ะ พอลาใส่เกลือแล้วใส่น้ำแข็งเป็นกุ้งแก้วพี่น้องเห็นเป็นกุ้งแก้ว ตำกุ้งสดนะคะ แต่อามาลาก็จะผัดข้าวผัด
สวัสดีค่ะ กินข้าวเที่ยงพอดีพี่น้องข้าวผัดกุ้งเนาะ
แมน ข้าวผัดกุ้งยั่วๆนะคะ
วันนี้
แล้วก็ผัดกะเพรากุ้งยั่วๆค่ะวันนี้เมนูกุ้งค่ะ
จะอาหารไทยค่ะ ขาคอมาหาต้องเฮ็ดอาหารไทยไปสู่กิน
บอก ผู้บ่าวผู้ไทยบ่เขาเลยจะกินอาหารผู้ไทย
ไม่ใช่นะดิรสดี
หมดหรือเปล่า
คุณเราเห็นรสดี
รสดีรสดีอยู่ในซองหรือเปล่าเธอ นางกำลังผัดข้าวนะคะพี่น้องขา เฮ้ย ผัดข้าวโนรสดีนะคะอร่อยเหมือนเดิมเพราะเป็นสูตรอำมาลา
ผัดข้าวเหนียวสั้นยังผัดเป็ด ผัดข้าวเหนียวยังผัดมาแล้วเนาะ
แมน
อันนี้เซลฟี่บอกอย่างละเซลฟี่บอก
เมนูก็สิมาเลิศแต่มันนี่เหรอบ่จักข้าวผัดบ่จักผัดกะเพราบ่จัก
ตำกุ้งทอด
ตำกุ้ง
อาหารทะเลนะคะบ้านนอก
นานๆกินทีก็อยากกินแต่ว่าอาหารทะเลมาบ้านนี่ก็กินอะไรได้
บ้านเฮาถือว่าอาหารทะเลนี่ก็สำคัญเด้อว่าบ้านเฮาบ่มีทะเล
แมน
อันสำหรับข้าเจ้าหลายคนก็สิเป็นเรื่องธรรมดาเนาะเห็นกุ้งเห็นปลาหมึกแต่สำหรับเรานิดหน่อยเขาก็นานๆที่แบบจะได้กินได้ เพอมันแพงคิดซ้ำหนึ่งก็บ่ได้คิดแล้วกินนะเพื่อซื้อได้เนาะเว้ย
ถ้ามันมีทะเลมันมาไก่มันกระแพงฮะ นางกำลังผัดข้าวผัดอยู่นะคะ
ยังจานบ่ค่อยบ่
นี่นะคะ
ยังสี่ตัวนี้บ่น่าจะบักลูกนะ
มีผ่าผัดด้วยนะคะ
น่าจะบักนี่
มีผู้ชงผู้ชายมาต้องทำอาหารอร่อยให้กินนะคะ
อย่าง สักเสียเข้มๆนะคะ ยามนอนรับก็สิได้เค็มก็ดูอยู่
<laughs> คิดผิดหรือเปล่าลูก อยากให้มันแข็งแบบนั้นก็ต้องไอ้พึ่งไอ้ตัวช่วยแล้วแหละค่ะ อ๋อ นั่นคือมันสิแข็งกระโดมันเห็นหน้าเธอแล้วมันก็สิบขึ้นแต่บ่ ใส่ว่าเป็นแค่เพื่อนกันว่าสัตว์ เสร็จแล้วจ้าข้าวผัดอำมาลานะคะ
เห็ดชูภาษากินมันยากเลยภาษาตัวเองมันไม่ยากเฮ้ยจำเจียวแล้วก็แล้ว
โอ้ย อ้าวก็อยากมีผัวก็ต้องจักเป็นแม่สีเรือนซ่อมไว้เผื่อมีผัวฮันเน่
เพื่อมีผัว
เศร้าแรงง่ายก็ต้องได้เห็ดสุผัวกินไหน
เด็กก็ว่าผัวเด็กก็ว่าผัวอยู่
อ้าวก็ซ่อมไว้เฮ้
เราลอยๆพี่น้องท่านเห็นอยู่
เอาบ่ พี่น้องเรารุ่นตอนต่อไปนะคะ เราสรุปมาเปิดช่องหรือมาเป็นผัวบลาคะ โอ้สีสันเป็นตะกินเนาะ
อ่ะ เธอต่ำต่อติล่ะ
บอเธอกระพัดกะเพรานะแหม เอองามเฮ้ยเป็นตะแสบแท้ ข้าวผัดกุ้งสูตรอำมาลาน่าอร่อยมากเลยค่ะพี่น้องค่ะตามด้วยผัดกะเพรานะคะ ผัดกะเพรากุ้งใส่ถั่วนะคะพี่น้องค่ะ
ใส่ถั่วก็ใส่โพใส่โพ
เออกินผักเยอะๆหน่อย ฟ้ากินแต่เนื้อแต่ยังหลาย กินผักแต่สุขภาพดีนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง วันนี้อำมาลาผัดอะไรก็ใส่ใจไปด้วยนะคะ
ไม่ใช่แค่นั้นนะคะ
<laughs>
เมื่อคืนนี่กับหัวนะมันแล้ว
ใส่ผัดกะเพรา หัวโพดหัวโพหัวจะเจ็บใส่
หัวนะมันนี่ ฉันเมาจน เมาอันนี้
เอา ล่าสุดผัดกะเพราใส่โออิชิ ไปแล้วเป็นทั่วที่แล้วพี่น้องเอ้ย เป็นตะกินบ่คะ
เจ็บแฟ ตำรวจสิมาจับจะแบก
มีอยู่สุเฮือนปลูกนะ
น้อยหล่นลงไปหล่น
เอา ขนผมมึงแหละสิหล่น เสร็จแล้วจ้าเมนูที่สองค่ะเอา ไปแล้วไปแล้วไปแล้วสมองไม่ได้ยัง
ใจกันเนาะ กัดปาก
ข้าวปลาสัก นะครับพี่น้อง กะเพราเจอมรากากีนะคะใส่โออิชิไปด้วยนะคะ ผัดกะเพรากุ้งแก้วนะคะ พาข้าวต้อนรับหนุ่มๆมาแล้วค่ะ ฝีมืออำมาลาทำสุดฝีมือนะคะ ไม่แซ่บก็ว่ากันไปนะคะ
กินบะ
โอ้พี่กูสิมากิน
ไปลูก
นี่นะคะ นี่เป็นส้มตำ ตำกุ้ง
ตำกรุง
ผัดกุ้ง อันนี้ก็ผัดกุ้ง
พวกเธอน่ะกินข้าวสวย
เอาเหรอโอเคเธอก็กินข้าวผัดไปเลยสองคนสกินข้าวสวยเพราะฉันอยากสวย
ที่จะตามสายข้าวกิน
สบายดีพี่น้อง เอามาให้เรามากินข้าวน้ำกันนะคะกินข้าวต้อนรับเคยใหม่ไผ่ใหม่เอาเขากินอีกแล้ว เอาข้าวคือสีเหลืองๆเลย
บอกคนถล่มนางอำมาลา
คือบ่ขาวสวยคือข้าวสวยเหมาะหลายๆมาพี่น้องมากินส้มตำน้ำกันจ้าส้มตำกุ้งนะคะตำกุ้งยั่วๆค่ะ ก็ข้าวผัดยั่วๆกินโลดมันต้องอายมันต้องเกรงใจดอกกินเลยค่ะอามาลาด
แซ่บบ่พ่อใหญ่กิน
เงินหลายสับนี่บ่เปลืองดอกเสียเชี่ยวพี่เล็กพอราคาไปเอาพอแล้วจะขอเอาจะขอมาตักเลย
เอาหลายบ่ พอบ่ เขากินข้าวสวยเนาะ
แม่เนาะจะขอค่ะจะขอ นี่ค่ะเขาสวยค่ะ ผัดกะเพราสีหวานบ่เนาะคันหวานถือใจพระลาพระลามักกินหวานพี่น้อง
อ้าวคันหักเจ้าแพงเจ้า เอาไปกิน
มันยัง
สิบ่ได้นั่งหัวอยู่เบิดมือบ่
นั่งเบิ่งของเก่งกันหัวเลย
เฮ้ย มันตัวผัดกะเพราหวานหวานจ้ะ
ครับเนาะ
แซ่บข้าวผัดก็จะว่าหวานนะจ๊ะ หวาน
แล้วบอกกินกินเองนะคะ
สงสัยสิหวานตัวอย่างมื้อนี้นะ เนาะพี่น้อง
กลายเป็นนางสีแล้วเมื่อคืนฉันเป็นยังหัวบ้าฉันขึ้นไปนอนก่อนนะ ก็ย้อนอันนี้แล้ว หมุนเลยติ้วเลยติ้วอยู่ อ่ะกินไปยอดช่องยอดเพราะว่าหัวหมุน
งานเขียว
หนาจนเขียวเนาะ เมาซาจนหนาเขียว
ก็ต้องไปน้ำต้มมันขึ้นนะแม่น้ำซุปมันขึ้นนะ
จนบอกเจ้าพ่อแม่ง่ายเหยียบเนาะไม่ได้ง่าย
วิ่งเลย ท่านไปได้รูดนะวิ่งนะ ก็เจออยู่
ให้ฉันเลือกมาคืนวิ่ง มึงเปรี้ยวๆเอ้า
ถ้าเคยเถื่อเดียวเถื่อรถแล้วแหละเขาก็บอกกล้ารูดเลยมันวิ่งก็ได้
ตำกุ้งจะเขาตำกุ้ง
เราบ่เคย กินแต่น้ำ
จิตนาหนะธรรมดาแต่คันลูดกับไปเลย จุกเลยนะคะ สีได้หมักรูด
น้องสีหมักรูด กินกับปากกับบ้านนะพ่อใหญ่หิวจะบ่
เรื่องมาไก่เนาะ
ตีเจ้าได้เด้อ
เราว่ามากะบ่หิวข้าวเราว่า
มาไก่หิวเนาะ
กินกับบ่ปากแล้ว
บ้านเดซินนะพี่น้อง มาใหม่บ้านเดซิน
มาใหม่เพิ่นมาไก่พี่น้องเอ้ย คนละเมืองกับเฮาเนาะ แต่ว่าแขวงเดียวกัน
แรงเดียว
จังเดียวกัน
แขวงเดียวกันก็คือว่าจังหวัดเดียวกันแต่ว่าคนละตัวเมือง คนละอำเภอ ผู้ใดเพิ่นอยู่ทั้งขาทั้งคอมเพิ่น
<laughs> ไปหาว่าครับเป็นคนผู้ไทยเอง
เราผู้ชายนี่ เราผู้ชายของโลงปะ ฮะ
บ่
แม่นบ้าง
สาวเมื่อได้สักคันบ่เมียนะ เนาะ
จากแรกบอกก็มีปัวผู้ไทยเผือกเกิดมา
กินเบิดไม่เคยกระบาด
เมืองพี ไก่บ่วะ
เป็นว่ากะ ไป มาจิปะละ
ขอบใจเจ้าของ
กินเยอะๆนะ
จ้า
เดี๋ยวคนเจอประสันจะเผากันแล้วเผากลับ
<laughs> กลับเนี่ยสิพาจัดโต๊ะอยู่
อืม
ชอบบานพ่อไหมฮะ
จะหน่อยก็ทีมงานมาตีบานเป็นอยู่บ่
พอได้อยู่
อะไรอยู่
ยายเห็ดหัวไอ้ชวน บื้นลูกจะเศร้าจะพาไปแข่งกุ้งยำมาเศร้า
เดี๋ยวสิพากันป้าอ้อย เออ เนาะพี่น้องเนาะ
ท่านพาย
ใครอยู่ดอก
ป้าอ้อย
เขามาเห็นเพื่อนส่วนมาสอง เขาจะอยู่ทำกันได้อยู่ดอก ตื่นเช้ามากะไปหดผักหดหญ้า
เขาก็จะนอนตื่นสวย ก็จะบอกเพิ่ม ไปหาหดนั่นหดนี่
จะไปพูดน้ำกันแต่ว่า
นอกมันจะคึกแต่ว่า
น้อยได้เลย
สิไปให้หดผู้เดียวจะสิหดเป็น
อ้อยเนี่ยบริโภคมาจากมือหรือป้าอ้อย
ว่าไปว่ามา
บอกเอาไปหดเลยนะ
พี่น้องเริ่มสงสัยได้เรา
เออ
สงสัย โพสต์เมื่อวานนี่โพสต์
มันงามแบบนี้เนาะตอนแรกนะมันแห้งเขาแห้งเขาเด้ อันนี้มันเริ่มเขียวงามขึ้นแล้วเด้
หลายอย่างพี่น้องกินแซ่บบ่เบิดเลย ข้าวผัด ไปกะเพรากุ้งตำกุ้ง
เห็นว่าปานบ่เคยกินกุ้งเนาะพี่น้องเลยสามอย่างสี่อย่างมีแต่กุ้ง กินบ่เบิดติบัดนี้ เอาสิไปกินเบิดมาอิ่มใจบ่แฮง เนาะ
เต้เข้าไปชมประชันเขา
<laughs>
ยัดตีเขาเนาะ เนาะ
จะเปลี่ยนจากลัตตีเต่าจะเปลี่ยนลัตตีอยู่แล้วบอกน้อยเต่ามาให้กับซีเฮ่ได้บัดนี้ มันสิกัดได้บัดนี้
เออ ถ้าเบิ่งโลด
มันเคยโอ้ยแต่ว่าเมื่อคืนนี่นางกระบบระคายระเคืองนะคะกัดนาง
แม่น ถ้าเบิ่งบัดนางมานี่แหล้ว นางสิมากัดกัน
โดดกินไปได้เมื่อคืนนี่0-0
บ่ อันคันบ่ได้กัดกันมือหนึงคือสินอนบ่หลับเนาะ
นั่นมันละ คิดอิงติ่งอิงติ่ง
แซ่บไปค่ะแซ่บ มันคือเขียวจะว่า ก๊อกเธอน่ะแม่
เกี่ยว
จะมันเปลี่ยนไหมก็เปลี่ยนเด้อหลายคนแห่งว่ามาลาผมเธอน่ะวีเนี่ยจะคือคนจกกระโปรงนี่ วีเนี่ยไหนพี่น้องเอ้ยมันล้ม
ล่มเลยก็เฮ็ดให้มันนั่น
มัดนั่นไดแห้งกับบ่อยู่กับบ่อยู่ คำว่ามัดจุกไผจุกมัน
แต่เขาเห็นตัวตนแท้จริงอะดีแล้วเฮ้ย กล้องปลอมๆกล้องหลอกนั่นอย่าไปเอาเถอะเขาเห็นขาโอลุอยู่มันมาเห็นตัวจริงมันว่าให้กว่าพีเขาสิแลนโป๊บนั่น
ไข่หัวลูกหัวโกนมันอ่ะ
ให้เขาเจ้าเห็นตัวจริงเขานี่สดๆแต่นี่ดีแล้ว มันย้ำเขาเจ้ามาเห็นน้ำหลังก็จังอ๋อก็คือในรูปเนาะเขาสิว่า ไปเห็นกล้องอีซีกล้องหนาอีซีกล้องหนายายเฒ่า กูคือขาวสิกูบอกกูบ่ได้ขาวนะเขาจะว่า ซุมือนี่ขนาด Facebook ยังหนาบ่ตรงปกได้สุคนเท่านะ
เนาะ
บ่ค่อยเอารูปแท้ลง ไอ้ตัวจริงพออยากย่างหนีเราไปน้อง พอพื้นยาน หมู่นัดผู้บ่าว มา <laughs> เพิ่นนัดทางแอปหั่นนะ มาหาเพิ่นกะย่านบ่เห็นตัวจริงเขาย่านเขาบ่ตรงปกเพิ่นก็นัดเขาว่าเพิ่นน่ะยืนอยู่เทิงสะพานลอย แต่ผู้บ่าวก็มาทางข้างล่างแล้วก็โคคุณไกเจ้าอยู่ไสเจ้าใส่เสื้อสีหยังเจ้ายืนอยู่นั่นแหละประมาณอย่างหัวเด้อ บัดมาน่ะเฮ้ยหอบกระสอบจะกระสอบยังมานำกระเป๋าเป้บักง่ายกระเป๋าแบกนะจะคล้ายๆกระสอบแล้ว
ผู้บ่าวนะ
มันจะใต้อีโมก็อยู่เทิง
เปาลายนะบ่
แม่นบ่เฮ้ยนะแม่นบ่แม่น มันคือหอบของมาลาแบบมันซิมันอยู่นำเมืองบ่หันหนาวดเท้า เท้า บ่ได้ตกปกติอย่าได้กะคานตามสะพานลอยคาน
<laughs> อยากเขาเห็น
ญาติเขาเห็น สิโลกข้างในมันสิบ่เห็นบ่ซุมันก็หนากะคานในสะพานลอยว้าควันกันอยู่บนมือคือจะไปรับบ่ได้นอน สมแน่บ่ บ่ตกปกบ่พอหอบกระสอบมาพร้อม ข้าจะต้องสะพานลอยเจ้าเขางงแบบคานเห็นอย่างในสะพานลอยอยากคะแนนเห็นนั่นนะ
ถือกระสอบมาครอบ
แบกไปบ้ามันนะ
เขาจะมาจู่โจมห้องเพิ่นบ่จัก
เคยมาอยู่น้ำบ้าง
เก็บข้าวเก็บของมาอยู่น้ำเลยนะ
เขาจะเพิ่นคุยยังกับเขาจะว่าคุยง่าตัวเขามาอยู่น้ำประจักแบบไม่เห็นสภาพเขาเลยหลับไม่ได้อันนี้
แบบนี้เข้าบัด
เลยว่าข้าไปทำ สะพานลอยหนีเขาเจ้าอ่ะ ไปคิดมากกับอุตนเขาเจ้าเนี่ยก็เหมือนหัวควันหมู่เนี่ยกับพ่อป่าน สมมตินี่แอปเขามันแต่งได้อันนี้รูป สวยใสแบบ เวอร์เวิร์น
เป็นได้บัฟเฟ่กินกุ้งครั้งแรก
เฮ้ยแล้วก็กินอะไรเชื่อแล้วว่าคือ
เอาแล้วเขาก็บ่เคยกิน
แต่เราบ่เคยแกะซื่อ
บ่เคยกินได้เลยได
น่ะ แบบเน่า
เออกับว่าน้องหน่อยน้องว่าเออ
เคยเห็นบ้านเจ้ากับบ้าน มึงไปอยู่พุ่นแบบนี้นะกลางป่ากลางเขานั่นคือสีมากมึงนั่น
เขานั่งคุยกันแล้ว เออ
ฮะ
มึงสิใหม่ต้องธรรมชาติแบบนั้นนะ
ทางบ้านเขาเหี่ยงบริเวณนอกไปทางใหญ่ละ
ใกล้แต่ว่าภาพหมู่บ้านเขาก็บ่ได้แบบเจริญปานใด
เฮาไปทางนี่ทางแดงคือกันนะ
ไกลอยู่ใกล้ใกล้แต่ถนนหนทางเจริญอยู่หากว่าหมู่บ้านบ่ได้เจริญเลย มันบ่ปานใด แต่ธรรมชาติบ้านเขาเจ้างามใด งามกว่าธรรมชาติบ้านเฮาอีกใด
มีภูเขาบ่
ไม่ ตอนเรา
สิไปเอิ้นหาผัวอยู่พี่ภูเขา
ผัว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 
เออ
ผัวอยู่ซ่าอยากมีผัว สิได้อำลาพาจ่าเลยพี่น้องเอ้ยอิจฉาคนเขาเจ้าตักข้าวตักน้ำให้กันโตก็บ่ตักให้ตีจักหน่อยเนาะอิ่มแล้วอิ่มอกอิ่มใจ
เป็นตาไปเที่ยวเลย อิ่มละ เนี่ย
พี่น้องก็จะอำลาพาจ่านะคะฝากบรรยากาศไว้สักนี้นะคะโปรดติดตามตอนต่อไปนะคะอย่าลืมติดตามช่องบ่าวเป้ด้วยนะคะเป้บ่าวฝั่งลาวนะคะจะได้รู้ว่า
แม่น
ต่อไปจะเป็นอะไรเกิดขึ้นนะคะสวัสดีค่ะ
เป้เป้บาลาบ้าน
เว้าไม่พี่บอกพี่
ไปดิพี่น้องเอาเพิ่นว่าให้เพิ่นเว้าเองให้เพิ่นเว้าเอง
ฮะ เอาว่าได้ไหม
สวัสดีพี่น้องฝากติดตามช่องเป้บาลาบ้านนาหน่อยเด้อ
เป้บ่าวลาวบ้านนาโอเคค่ะเป้บ่าวลาวบ้านนา
เออค่ะ พี่น้องอ่ะ สรุปแล้วเพิ่นก็มาเล่นน้ำเฮามาเล่นปีใหม่พอดีเนาะ
แมน
เพิ่นจะมาเฮ็ดกิจกรรมน้ำพี่น้องเพิ่นก็มาเล่นหาน้องนุ่งแล้วพี่น้องนะเดี๋ยวเพิ่นก็ได้เมื่อจะค่ะบ่ฮู้ว่าเพิ่นมา
แมน เว้าแล้วล่ะกรรม เว้าแล้วล่ะกลับมาฝากเนื้อฝากตัวหนาพี่น้อง
แม่
ก็คือเฮาจะเข้าวงการนะก็ไปฝากเนื้อฝากตัวกับผู้ใหญ่สินะ
สำหรับเฮาก็ ใจกว้างอยู่แล้วเนาะ
แมน เฮาใจกว้างอยู่แล้วพี่น้องอะไรมาเฮาก็ต้อนรับเฮาก็บ่ได้แบบว่าปฏิเสธก็ต้อนรับพี่น้องแต่ว่าพอเฮาซอยแล้วก็ผ่านไปแล้วก็ขึ้นอยู่ที่ความสามารถของแต่ละบุคคลคือกันว่าผู้นั้นนะสิมีความสามารถเฮ็ดให้เจ้าของดังขึ้นได้ส่ำใดและดีส่ำใดเนาะพี่น้องอันนั้นก็ต้องไปว่ากันอีกที่
แม่ เฮ็ดให้คนอยากติดตามซำใดนะฮะก็ต้อง
แม่น อันนั้นก็ขึ้นอยู่ที่ความสามารถของพวกเฮานำเนาะพี่น้อง
แม่
แล้วก็สบายดี
สวัสดี